กับสบายดีพี่น้องบ่สุหม่องสุบอนว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวกับสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้ข่าวดีพี่น้อง มีคุณแม่ใจดี เพิ่นเหมาปลาร้า20 ขวดพี่น้อง ให้เฮาเอาไปให้ภายในพี่น้องไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าภายในสิได้พี่น้อง ขอบคุณคุณแม่ใจดีหลายๆเด้อที่อุดหนุนปลาร้า20 ขวดค่ะ ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อค่ะคุณแม่ ถ้าสิไปให้ บ้านได้แน่พี่น้องรุ่นไปน้ำเฮาเด้อพี่น้องเด้อ2 แพ็ค
สบายดีพี่น้องอัน พี่หรือยังนั่นนี่
คุณแม่
คุณแม่เฮา ขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเด้อสำหรับปลาแดก10 กระปุกอีกแล้วค่ะ จะได้กี่วันนะคะ ขอบคุณมากๆเด้อคุณแม่เด้อ
เกี่ยวข้าวมึงบ่ได้ซื้อเหรอเฮ้ยช่วงนี้
เจ้
ปลาร้า
คุณแม่ ภาพตัดภาพไปหาคุณแม่เหมือนดูค่ะเกี่ยวกับมึงไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ
เกี่ยวข้าวบ่ได้ซื้อแล้วค่ะ
เขายังเที่ยวยังม่านอยู่ก็มี ขอบคุณมากๆคุณแม่ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เขางั้นก็เอาขึ้นโคกพี่น้องเลย
เขา
เดือน
เห็ดพิษ
12พอดีแหละยันคุ้ยแหละสิเกี่ยวให้
ฟังเด้อคุณแม่
ทำแม่ว่า
คุ้ยสิเกี่ยวหายว่าซั่นเพราะมันแบบว่ามันอยู่โน่นเนาะ
คนคือสิบ่ได้เกี่ยว
เนี่ยมันหมดเลยซุกค่ะนะ
ทำแม่ว่า
ก็ดีคือกันได้คุ้ยเกี่ยวให้ก็ได้
มื้อนั้นละว่าเราจะโอดหัวอยู่พี่น้องทำแม่ ทำแม่ว่ากูบ่ยากค่อยก็บ่อึดเราอะกูสิหยองก็หยอง <laughs> ที่จะว่ามื้อนี้
บ่ยากว่า
บ่ได้เกี่ยวกับคุ้ยกูมีเรากูสิให้มันหยองแล้วล่ะ
หน้าโน่นไปตาหายองให้ว่าพืชนะให้มันสิได้นะเด้
บ่ได้เกี่ยวกับคุ้ยและเกี่ยวให้
แม่น เฮาสิไปไสเฮ้ยมื้อนี้ล่ะ
สิไป
คุณแม่ว่าเคยเบิ่งคลิปเจ้ไม่เบิ่งคลิปเจ้แล้วติดใจอยากให้เจ้ลองตำบักหุ่งสู่กินว่าซั่น
นะ
ก็เลยให้เอาปลาร้า
วันนี้ เจ๊ว่าง
เจ้ว่างบ่ ได้ปลาร้าไปใส่ไปฝาก
ค่ะ ถือว่าบุญมีและเติบแต่คุณแม่ว่างนะ
คุณแม่ว่า
ไปน่ะบอกนั่งบ่ค่อยว่าง
ว่างแล้วก็จังว่าไปแล้วก็จัง
บอกไปทำความสะอาดบ้านนะ ว่าผู้ชายกับบ่พาบ่ได้พาผู้ชายไปหาเราจักคนเนาะ ผู้ชายกับบ่ว่าง ก็เฮาก็สิบ่ได้ตามที่เฮาเนาะคุณแม่คันว่าน้องนุ่งลูกหลานมากก็คือว่านั่นแหละ คือว่าลงไปตามเที่ยงเจดำเฮาก็ถือลงไป นางเห็นก็บ่มีผู้หา
แม่น แป้งนัวไปกินมันยังคิดอีกอายใจเนาะ <laughs> ไปกินแป้งนัวแล้วจะรวย
เต็มๆเลยบ่
สงสารเจดำพี่น้อง
ต้องบ่เอา
ผัวกับบ่มี
สงสาร บอกคุณแม่สงสารเลยพอนะตะกี้ยังว่านางมีผัวหาเงินเนาะมีลูกมีผัว
เลยนะลูกกับครอบครัวไผมันเนาะ
บัดนี้นางแคทกับเมื่ออยู่พุ่นบัดนี้
แม่น้องแท่นกับครอบครัวเพิ่นพี่น้อง
แม่น้องแคทกับครอบครัวเขาน้องแคทกับครอบครัวเขาบัดนี้
เพราะว่าน้อง
บัดน้องต้นมันบ่มีงานบ่มีการทำบ่มีรายได้
บ่มีรายได้เนาะแม่พี่น้อง คุณแม่ก็เว้าอยู่ว่าเจ้เธอนะอะไร
นะ
อันคันสิไปกินอยู่เที่ยงกะ พากันซื้อแป้งนัวไปเด้อ <laughs> สงสารเจดำไปเปลืองของเจดำพี่น้อง
แต่ว่าปลาแดกก็ถือลงไป ถือลงไปอยู่ปลาแดกนะ
เขายังดอกน้ำใจเพิ่นพี่น้องเฮาก็
น้ำใจห้องนางบอกว่า
นานๆที่
เฮาก็บ่ได้ไปกินคู่มื้อเนาะ
แม่นานๆทีก็ต่างอย่าให้นางมีหมู่
นางก็บอกว่าแก้ ให้นางแก้เหงา ไปกินเป็นหมู่เป็นคู่นาง อย่างอีจอย
สิได้บ่เหงานะเฮ้ย
สาวจอยไปอยู่เป็นเพื่อนเจ๊ดำไป
พี่น้องเบิ่งแหน่สาวจอยนะ
คู่กัน
ถิ่มบ้านไป แล้วก็โทรมาถามเฮาอีกได้ว่า เจ๊เกาลาวสร้างมาเฮ็ดเฮือนกูแล้วสรุปเฮือนไปเนาะ
อ๋อมึงมาถามกูเห็นยังเธอเป็นกูนะ
เพิ่นคิดแล้วค่ะว่า
พิมพ์ กูแลนห้าลูกชาย
มึงไปเบิ่งให้กูแหน่ว่าสร้างมาเฮ็ดเฮือนแล้วเฮ้ยว่าซาดพี่น้อง
สร้างใช้มาเฮ็ดบัดนี้
พอไปเงินแล้ว เฮาแล้วฮะ
สร้างให้ห้างดีๆเด้อเจ๊สร้างอย่าให้มัน ราคาหัวเด้อค่ะ
อันนี้รับประกันค่ะเขาบอกว่าถ้าเขาเฮ็ดหัวเขาสามารถรื้อให้ใหม่ได้นะ
สร้างงวดก่อนต้องใช้สร้างตาเล่ตอกตะปูบ่อยว่าบอกเขาหัวนะ
อันนี้นะคะเลือกเอาอันพอไปเงินพอไปม่อนนะเราเห็นงานละเอียดพี่น้องเราบ่ได้เฮ็ดแบบ สุรุ่ยสุร่ายนะเพราะว่าพี่น้องเฮาก็ฮู้เนาะ ว่าเขาละเอียดกับงานแบบ
เริ่มเห็นสมองงานสร้างกันละ
อันบอกว่าสิให้เริ่มเห็นได้พี่น้องเฮามาเบิ่งมื้อเช้านี่นะอิฐก็ยังบ่มีจักก้อน สั่งบ่าวนั่นไปสั่ง2มื้อแล้วเขาบ่มาส่ง
สั่งใคร
น้อยปัง เฮาก็เลยบอกว่า
คือบริสั่งน้ำมงคนนี้เป็นหยัง
บ่มี เพิ่นว่าบ่มี
น้ำมงหน่อยไหน
เพิ่นบ่ได้ตี
ฝนตกช่วงนั้นมันจะก็เลยหยุดก่อนเลย
ก็เลยว่าพี่น้องอันให้บ่าวนั่นไปย้ำเพิ่นว่า พาเอาเฮ็ดเพราะว่าจักหน่อยสร้างเพิ่นเกี่ยวข้าวอีกหั้นนะก็สิบ่มีเวลานะเฮ้ย
จ้า ไปต่อจำบ่เรียน
เพิ่นสิแอ้มขึ้นแอ้มครัวเพิ่นหั้นเด้
ก็ไป
เจ้าหน้าที่นะปะ
ไป ไปพบพ่อกันอยู่เฮือนเจ้เด้อพี่น้อง
ไปพ่อกันเพื่อนเจ้คนสวยนะจ้าขอบคุณอะไรนะคุณแม่เด้อ ท่านว่าน้องฟ้าทางโน้นห้างมากกับแบ่งตัวนั้นกับแบ่ง2 ขวดเอาก็สิได้จิตใจเนาะ
แม่น
ปลาแดกปูนขิงคำ บ้านละมงใช่บ้านละมงหรือเปล่าไม่ใช่บ้านลงเต้บ่ปะ
บ้านนโมงค่ะ พี่น้องเป็นครั้งแรกที่เฮาได้มา บ้านเจ้อำมาลากับบ่าวหมีพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ปลาร้ามาฝากเพิ่นพี่น้อง มีแม่ใจดีเพิ่นอุดหนุนเนาะเพิ่นเบิ่งในคลิป ก็เลยว่า เห็นเจ้กับบ่าวมีเพิ่นแบบว่า มักตำพี่น้องก็เลยว่าอุดหนุน นั่น น้ำปลาร้าเฮาให้เอามาฝากเจมาลากับบ่าวมีพี่น้อง บ้านเพิ่นนะพี่น้องคฤหาสน์ งามพี่น้องครั้งแรกในชีวิต <laughs> เดี๋ยวพี่น้องน้ำปลาร้าเฮา10 ขวดแล้วได้พี่น้อง ถ้าเฮาขายอยู่บ้านก็ ขวดละ20 บาทพี่น้อง ฮะ เจ๊อยู่สาย เจียงหน้าผ้าซุปเพิ่นพี่น้อง
มาเบิ่งบะหมี่กันพี่น้อง
เบิ่งว่ามีจังบุกไปหาเจ๊พี่น้อง มื้อนี้เจ๊บ่
บะหมี่จะแกงทำไมต้อนหับแขก
ป้า <laughs> พอดีลองปลาแดกเขาเลยเด้อ
มันหอมกันอยู่เลย
ใส่แกงหน่อไม้ขาวแซ่บ
ยังประแดกเฮ็ดเองมันนะ
เฮาแกง โดย
สบายดี
บุกเทียงหน้าบ่ามีวันนี้
พวกเทียงหน้าบ่าวมีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้มันจะแกงหน่อไม้
อ้าว
เท่าแม่
อีก
ซุมื้อนี่เปิดโรงงานนั่นปลาแดกแล้วบ่
แม่กินมัน
แม่เปิดโรงงานปลาแดก
อ้าว เจ๊เขาหยุบร้านก๋วยเตี๋ยวไปและจ้า
เออ
เขาเห็นปลาแดก
ตอนนี้ก็แล้ว
ปลาแดกของเพิ่นเองเอา
ประแดกมันรีวิว
แม่น
เบิ่งดู
บะหมี่
พอดีแล้วมื้อนี้
ปลาแดกขาน้อยเองพี่น้อง
เอาเพิ่นสิตำ
เพิ่นว่า FC เห็นเจ้ไปมื้อนั้นว่า เห็นส่องบ่าวมีเพิ่นมักตำมักเห็นแนวกินพี่น้องเพิ่นก็เลย
มื้อนี้ก็
อุดหนุน
คิดไว้ว่าสิมีเมนูตำพี่น้อง
อ้าว
พอดีสิลองปลาแดกใหม่นี่
<laughs>
แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่นี่แหละ
อยู่ในกำมือเลย
ถ้าติดตาม เบิ่งในคลิป ถ้าบ่แซ่บก็สิประจานเอา
<laughs>
มาจ้ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
อันนี้น้ำปลาร้าปรุงบ่
แม่น
เป็นเห็ดเองนะ
ต้มสุกเนาะ
สุกเรียบร้อยว่ามีสะอาดปลอดภัย
ป้าทุกคนมีแบรนด์ของเจ้าของผู้ได้ในนั้นนี่ปลาแดกปรุงขิงคำบ้านนาโมง
มาเลย เมืองไชยภูทอง
มีเบอร์โทรพุ่นน่ะ
แต่พวกเธอโทษกับบติด
น้ำปลาร้าขิง
โทรปกติเพื่ออยากถูกโทรศัพท์
เนาะแม่นเลยคนนั้นน่ะ
โอ้ยเจ็บปะขะแยงเจ็บตัวผู
ลองลอง
คันตัวเมียมันสิใบกลมๆเนี่ยหอม
เออแม่นอะไร
แซ่บ
โดย
ใบใหญ่
ถ้าว่าบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเอาเอง
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องมันบ่ทันได้ซอยซื้อมันซ้ำ
แม่น FC หันเมาต้มน้ำกับบ่อยากทานอยู่เนาะ FC เมาไป บ้านแม่น้องเทนน่ะได้หลายจะบ่ได้ซื้อปลาแดก
แซ่บบ่แซ่บก็สิฮู้ภายในมื้อนี้ล่ะ
ทานรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง
พอดีแล้วพี่น้องจ๋าอันนี้เอามาฝากไผฝากคอยหรือฝากเจ้อำมาลา
ทั้งสองจ้า
เปิดสองคนจ้า
ผู้ใดเอาไปหาเจรีวิวอีก
พอดีแหละอยู่ในเฮือนก็มักตำเสมอเสมอ
แม่น FC เพิ่นว่าเห็นนั่นเพิ่นเป็น FC บ่าวมีกับเจเนาะว่า เป็นคุณแม่เพิ่นก็เลยว่าเห็นนั่น บ่าวมีมักเห็นอาหารเพิ่นว่าก็เลยเหมาะเจาะเลย
ทง
ก็เลยเอามาฝาก เจ้ไปใส่นอน
นอนบ่ได้มันบ่ได้ลาดออกไปเยอะแน่
โอ้ มา หาเจ๊เหรอ
ไป
นอนอยู่ในห้อง
มาหาเจ๊รีวิว
เจรีวิวไปจักว่าต้มน้ำกับท่านแน่
มีวาสนาแล้วมึงจะเจอเจ๊มึงเหรอ ปกติเขาจะเห็นเรา
บ่แม่นเจ้มีวาสนาไปจัก
มึงสาวาจะพาอีน้อยอีน้อยมาหาคุณแม่กับอีน้อยกับไปหาผู้ชายอีก
อีน้อย อีน้อยป่วงไปบ้านนั่น
โทษโทษพี่น้องเอ้ย
ไปบ้านบ่าวตายพี่น้องเพิ่นเห็นบ่าวตายเพิ่นว่า ไปล่าเหยื่อใหม่ เหยื่อล่าต่อไปของเพิ่นเด้อบ่าวตายพี่น้อง
ถามแม่รับดูให้เจ๊ สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่รับ
เขย่าเขย่า
อย่าได้ยันเดินถือหนักแข่งมาได้เลย
คุณแม่ลาพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปงานบ่เนาะ
บริงานค่ะ
<laughs> ตกใจพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เจ้คุณแม่
มีคุณแม่ใจดีเจ้
คุณแม่ใจะดีทั้งเมืองนอก หมอประเดกเจ้เศร้าขวดให้เฮาซิปให้เจ้าซิปจ้า
แม่นบอก
แม่
โดย
เมาปลาแดก
ปลาแดกเฮาเอง
ปลาแดกของใคร
ของหนูเองค่ะหนูต้มเอง
ทำเองเหรอ
จ้า
ค่ะ
จะไม่ท้องเสียเหรอ
<laughs> รับรองค่ะ ว่าเข้า
ต้องพิสูจน์ดูนะต้องซิมเบิ่งเนาะ
ของน้ำ ซีมดูเจ้ต้มซุปสะอาด
ห้องเขย่าก่อนเวลาห้องเปิดเขย่า
แม่นบ่
แม่น
มันสิบ่เน่าหรอกแต่ว่าเนาะ
บ่เน่าเพราะเฮากระตึ
ปลาแดกจะให้หอม
ตอนนี้นะเจ๊
หอมปลาแดก
เลิกขายก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้ะ
แม่นบ่
เปลี่ยนเป็นแม่ค้าขายปลาแดกปรุงแล้ว
ขายปลาแดกเป็นโลโก้ของเฮาเองเด้
โลโก้
ปลาแดกปรุง
ไม่ใช่ขวดน้ำจ้ะ
ฮะ
ท่านได้เปลี่ยนขวดบ่
เปลี่ยนแล้ว
ไว้ขวดนี่แหละ
ปู่เจ๊จะซิมให้เบิ่งคุณแม่เลย
ซี
สึกเขย่าแล้วเขย่าแล้ว มันคือไซถ้าคำบอกเหี่ยวเขย่าให้มัน
ใส่
คุณแม่ไม่ยอมเขย่าก่อน
ข้นก่อน เด็ดแม่ก็เขย่าให้มัน
ต้องเขย่าก่อนเหรอ
เข้าเนื้อ ค่ะ กินยาให้
ไปได้สูตรมาจากไหนมาทำ
ก็สูตร
สูตรเจ๊เกาเหลาเอง
<laughs> สูตรคิดเองค่ะ
บ้านวันครูนะคะจะมาสอนโดยตรงสอนฟรี สอนทำแต่ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า มันก็เข้มฉันนะแปลกเนาะ แต่นัวอยู่
นัวปะเจ๊
น้ำลายแตกเลยเจ๊เลย
จ้า
ฮะ
เอาน้ำลายแตกเจ้าเนี่ย
มันเป็นนัวบด100 โลผมบอก
กิโล <laughs> เจ๊ก็คิดเบิ่งเพื่อสิเอาความนัวปลาแดกได้นะต้องใส่จำนวนเท่าใด
แต่ว่าความเค็มมันสิบ่ค่อยเค็มเนาะบ่ค่อยเค็มนี่การที่บ่ค่อยเค็มนี่มันก็ดีเพราะว่าเวลาเราตำส้มเราใส่หลายมันก็บ่เค็มเด้มันก็สิเป็นน้ำนี่ตำแข็งๆมันบ่ได้แซ่บเด้อตำหุ่งเนาะ
แม่นแม่น ก็เป็นน้ำ
แม่นแม่น
เออ
เมื่อเห็นบ่เมื่อวานเขาสด จ่อยตำเลย
บ้านแม่น้องเทศน่ะกินแต่ปลาแดกเฮาเหรอเจ๊
เดือนหนึ่งแล้วตะเพจมาก็เลยซื้อซ้ำ
นัวอยู่
FC เมาสองเถื่อสามเถื่อมาให้เพิ่นน่ะ
ขอบคุณคุณแม่ละลายเด้อที่มา
เจ๊จุ่มรูปอันนิ้วซี่เลยบ่
เจ๊ก็เล่าให้เฮาเหมือนเนาะ
นี่ก็จะเค็ม
<laughs>
ขอบคุณคุณพี่นะเจ้าค่ะคุณพี่หรือ
คุณแม่
คุณแม่
คุณแม่ใจดีนะเจ้าค่ะผักปลาแดกมาให้อำมาลาเจ้าค่ะไปปักซองเดือนซื้อมาเป็นแพ็คเป็นแพ็คเลยพอมันใส่เปลือกนี่นะ
สีเหลืองอ่ะ สีเหลืองบ่
แม่นเพิ่นเห็นว่า เจ๊มักเฮ็ดกับข้าวกับบ่มีเพิ่นว่าเพิ่นติดตามคลิปเจ๊อยู่
แม่น
มื้อนั้นก็เลยเห็นเจ๊ไปในงานยินดีนำลูกสาวหั่นเด้เห็นในคลิปเฮาเพิ่นก็เลยว่า เอาไปฝากเจ๊แน่ ก็ด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่เพิ่นกระแซดมาบอกเมื่อเช้านี่ล่ะ ฉันว่านะ สิบ่ได้เอาแปลกมาให้อย่างเดียว
ไปหยัง
มีคนมาทวงหนี้ <laughs>
<laughs>
มื้อนะคะตะเมา วินแต่มันวินอยู่กับบริกินหลายดอก เดี๋ยวข้าเมื่อแล้วก็เมื่อจ้ะ
อัน เจดำว่ะปกติเจอำลาเราบ่เคยถอยนะแม่จอยมื้อแล้วก็ถอยวะ
เอาเรื่องของเรื่องอะไร
เร็ว
เรื่องของเรื่องก็บอก
ไม่ต้องให้แกตัวทางมันเปื้อนเฮ้ยมึงเห็นจนเป็นลูกบอลทางกับมันละมง
จริงๆอะนะพวกนางซีนะเขาบอกค่อยกินบอกกินเลยสมมติเขากินแล้วเขาจะตายเลยแต่กินแล้วเขากินแล้วก็เริ่มมันอยู่ได้บัดนี้กินแต่โตเนาะกินแต่
อืม
มันก็บ่ค่อยม่วน
โตผัดหมูผัดบอยู่มากาจะฉี่จากอยู่เขาเสียกไปแล้วบัดนี้
หมู่ก็อยากเมื่อแล้วเนาะมันก็บ่ม่วนแล้วเนาะ
อืม
มีหมอลำพร้อม
เย็นนะเจ๊เฮือนงามงามเจ๊
ครั้งแรกเขาก็เล่าสิบ่มา
โอ้ยอย่าสะออกเถอะ
เป็นหยัง
มันหัว
หัว
เอาหัวติ เจ๊มุ่งหยังสังกะสีบ่
แม่น
เออ
นี่สังกะสีเจ้าค่ะ
เฮาก็จังหน่อยสิ
ถ้าแม่น
อุ้ยอย่าก่อยประคามนี่เนาะ
ว่างๆโอ้เข้ากันเจ๊กับปลาแดกปลาซิวผสมหน่อยหนึ่ง
ลายแปลก
เนาะ
เข้ากับมะขามนะ
เอาตักตอนปลาซิวหน่อยสัน
แม่นแม่น
แม่น แล้วก็เอาน้ำอันปลาแดกปรุงตัวนี้ใส่
ปลาแดกปรุง ขิงคำ
ซื้อลูกสาวค่ะ
อ๋อซื้อน้องขิง
ค่ะ
บ้านนาโมงเมืองไซภูทอง จะเสร็จแบรนด์อย่างนอกขายปะทีนี้ เจ๊กับเราก็ยังมีแบรนด์ของตัวเองน่ะ
<laughs> แบรนด์ของเจ๊กับเราคือลายปลาแดก
เพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวมันเจ๊งไปแล้ว
ถ้าเสร็จกับ กะปิดีปะวะ
<laughs> ขายดี เจ๊สโปรโมทให้เด้อเจ๊เด้อ โปรโมทให้เด้อ
กินแล้วสวยกินแล้วรวยต้องสั่งน้องขิงค่ะขิงคำ
คิงคำเพิ่นนะ
บ้านนาโมงปลาแดกปรุงเจ้าค่ะ
เบอร์โทรส่วนมากก็โทรไม่ค่อยติด
ฉันว่าเขาพิมพ์ผิดนี่ปลาแดกปรุง ถ้าอร่อยจริงนะใส่เดี๋ยวคือต้องไม่ต้องปรุง
ใช่แล้วปลาแดกแซ่บบ่เจ๊นี่ที่ไหน
ต้องปลาแดก
โอ้ยอันนี้นะเขา คือไม่ต้องปรุง ใส่แล้วตาเวลาตำน่ะนี่นะเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วไง
อ๋อ
แม่นแล้ว
ปลาแดกปรุงเจ๊
แต่กระปรุงดีๆนั่นแหละ
ก็ลองเบิ่งว่าลองใส่แต่ของเฮาเบิ่งว่า
นี่คือที่ลองตำมาอยู่
นัวส่ำใด แม่น
มันเค็มอยู่บ่เจ๊
ใส่ยังได้แน่
อืม ใส่เฮาถ้าใส่แบบว่าซาวข้าวปุ้นก็ได้
ในกับข้าว เศร้าข้าวปุ้น
แม่นเวลาอันเฮาสิเฮ็ดยำข้าวปุ้นเด้ใส่พริกป่นแล้วก็ละลงก็
อืม
น้ำล้างสะลาวน้ำข้าวปุ้น ใส่ถั่วผักยาวใส่หยังซั่วข้าวปุ้นเด้เจ๊เคยอยู่
ใส่พริกป่น ยอดอยากเด้
เออ
น้ำลายแตกนะเจ๊
สด
ซั่วข้าวปุ้นบีบบักนาวลงไปแบบว่าเฮาเปลี่ยนจากตำมาเป็นซั่ว
เป็นแกงเป็นหยังด้วยซะ
แกงก็ แซ่บใส่นะแต่มันเปลือง
พอมันเป็นน้ำนะเจ๊เนาะ
แต่ว่าสำหรับเฮาแกงกินเองนะ
ก็แม่นอยู่ สมมติเขาจะตำแต่ยังจะสั่วเนาะจะตำแต่สั่ว
แม่น
แม่น
แกงก็ใส่ แกงว่าแกงงานปลาแดกปรุงนะใส่บ่แซ่บเด้อบ่ทอปลาแดกไหบ้านเฮา
แม่นแม่นแม่นเจ๊
เออแกงมันสินัวเด้
อืม
แม่น
มันนัวมันเค็ม
แต่เฮาใส่หลายแล้วก็นัวได้ของเฮาเพราะว่าเฮาใส่อันเฮาใส่แต่ตอนต้มนะเจ๊
บ่อยากใส่แล้วมันเปลืองนะเอาไว้ก่อยไว้ยังกิน
เออมันเปลือง
เอาสมมุติว่าแกงหน่อไม้ย่านเบิดขวดเลย
แล้วเนาะเอาไว้ตำ เออ
ขวดหนึงเฮาใส่นะ
ไว้ตำแล้ว
ขวดหนึ่ง
ไว้ตำ
เจ๊เวลาอันหิวๆข้าวมาเด้อ พริกป่นจะหวดพริกเอาบีบเอาอันนี้ท้องลงกระบีบบางหน้าเลยหวดพริกป่นเจ๊ จ้ำกับอันข้าวฮ้อนๆแล้วก็
ตอนห่อน
จำปลาแดกสิว่าแล้วก็
ต้มหน่อไม้ แจ่วปลาแดกให้ได้เจ๊ปกติเฮาเอาน้ำมันปลาแดกกันในไหเฮาหวดเนาะ
อืม
แทนที่เสียผัวได้มาส่ง
เธอหนาพัวเลี้ยงงัว
ผัวนั่นน่ะบ่ค่อยว่างหรอกเจ๊เบื่อ สร้างบ่จะว่า
มื้อน่ะพัวยังว่าเสียดายเพิ่นไปซื้อวัคซีนมาได้เพิ่นว่าคันสิลงไปก็ย้านนั่นปฏิเสธบ่ได้เพิ่นว่า
2 4 6 8 10 ขวดพอดีเจ้าค่ะ
10ขวดพี่น้อง
ปกติขายขวดละ
อันปกติเขาขายขวดละ20 บาท
20 บาท ขวดละ 20 บาทเนาะ
เขาก็ขายขวดละ 20 บาท ก็พอได้ขายได้เจ๊ได้ขายดีอยู่ได้
นะเจ๊เขามีแบรนด์เป็นของเจ้าของ
ในบ้านฮะ
มันจะดีนะเราจะทำเป็นที่ไหนล่ะ ไม่ใช่ขวดไหนฉันขวดเดียวน่ะ
แต่อันบาบอยว่าเซิร์ชมึงไปจดอย. ยังมาผ่านเลยเนาะ
ไม่ใช่ตาเจ๊เปิดอันนี้บอก
ขายแถววนไป
บ่จะเป็นต้องมีออยหรอกพี่น้องแซ่บแล้วก็ผ่านโลด
เนาะบ่มี
ตัวนี้บ่จักเจ๊
แม่
นี่
เห็นความบ่มีพี่น้องว่าถึกใจ
เจ๊สูบใจซิมละ
มันก็นัวอยู่
บ่มีสารเคมีดอกฮ้อนต้มเองบ่ได้ใส่สารกัน
นัว
แม่นเฮาบ่ได้ใส่
บูด
เผื่อมันสิกอกเผื่อมันสิกอกสกวดซองมือซองคืนค่ะ
สารกันบูด
ป้าตะซีมสดสด
บ่มีได้ยังมามันง่ายๆเนาะ
มันนัว ป้าเพื่อสิกันกล้องได้สนิทเป็นของง่ายเด้อเจ๊
ซองมือซองคืนยังวะ
ตองน่ะจักสิแม่นจักรอบความสะอาดน่ะต้องสะอาดเพื่อเฮาสิตองเพื่อเฮาสิความละเอียดของ
กล่องหยัง
กองนะกองหลายรอบบ่ให้มันตก
ปลาแดก
บอยมันตกตะโกนอ๋อ
ตะกอน
แม่น แต่ว่าต้มก็แต่ว่า
ตอนนี้
เอาปลายังเห็นนี่
ร้านนางน่ะเรียกเข้าไปสิบ่เห็นยังมีเฮ็ดแต่ปลาแดกซ่าตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนธุรกิจใหม่แล้ว
เออ
แต่ FC ก็สั่งหลายได้แต่เฮาน่ะก็
ปลาแดกปรุงขิงคำ
ยังบ่กล้าสั่ง
ซื้อลูกสาวเพิ่น
มันค่าโควิดเนาะมันจะอยากไปหันไปนี่
แม่น FC เพิ่นก็สั่งหลายส่วนหลายก็มีแต่เพิ่นสั่งไปฝากกัน
อืม
แม่น้องเทนสาวจ้อยแถวหมู่บ้านเลยเนาะ
เจ๊
แบบคนอุดหนุน
แม่นเลย
รสชาติ
อยู่เบื้องหลัง
แม่นเพิ่นอุดหนุนแม่นเพิ่นอุดหนุน
บ้านๆนะมันบ่ได้ปรุงแต่งแบบ
ผู้ละ10 ขวด
หลายอย่างอ่ะ
อืม
แม่นแม่น
อันนี้รสชาติปลาร้าแท้ๆปลาร้าปรุงที่เขา
แบบบลาบ้านเฮาเนาะบ่
ปะยังเห็ด
อันนั้นน่ะเขาใส่น้ำตาล
ฮะ
ปลาแดกบรรณาตำราปลาแดกคลองปลาแดกเซธานี
ใส่ แม่ อันนี้มันบ่ได้แบบ
แม่นแม่น
สำหรับคนบ่มักหวานคือบ่ต้องใส่น้ำตาล
แม่น
คือว่าต้มทั้งโตมันแล้วมากรองแล้วก็มาปรุงอีกที่หนึ่งแล้วก็กรอง
แม่นแม่น แม่น
ไม่ใช่พวกครูแฝดไม่ใช่เฮ้ย
ลาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ พอๆกันคลิปหน้า
ขอบพระคุณมากๆนะ
โดย
เด้อพี่น้อง
คุณแม่เด้อ
ก่อนอื่นขอขอบคุณคุณแม่ด้วยจ้าขอขอบใจเด้อจากทางไหนเนาะคุณแม่
ขอบคุณสำหรับปลาร้าแซ่บนัว
เมืองนอก
เมืองนอก US
USA แล้ว
โดยขอบคุณสมัครขนาดรักคนใจดีได้หลายเนาะ
แม่นแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
ใจรีดีเจเอ้ยจัดให้ทุกอย่าง
เพิ่นเบิ่งคลิปบ่าวมีกับมัน
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าค่ะ
เจ้มักเฮ็ดอาหารเพิ่นก็เลยว่า
ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็สิตำพี่น้องได้ปลาแดกตำแล้ว
บ่าวมีเคลียร์เลยหม่องตำเด้อ
บ่ต้องซื้อปลาแดกเขาซื้อมาน่ะก็เบิดละเจ้พอดีแหละ
เบิร์ดอะไรได้ ฉันมาสิไปปักซองไปซื้อปลาแดก
ไปเลยพี่น้อง
ซื้อมาแพ็คหนึ่ง
พอดีพอดีเจอย่าเพิ่งไปมื้อนี้